เพิ่นสิได้เดินทางมาแล้วเพิ่นอันนี้นะคะ อันนี้แพรวพราวนะคะ จะไปรับงานที่พยัคฆ์นะคะ
อุ๊ยคือหลังซ้ำแท้
เอากะจะเงินได้เงินจาก YouTube นี่ล่ะ
มาดงมาด่า
โอ้ยเนาะ
เงินจาก YouTube แบบสื่อเปย์เจ้าของแต่ว่าเงินจากผัวกับไปเปย์ผู้สาวว้าย
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ หลังจากที่ได้กลับมาจากอุบลราชธานี หลังจากได้กลับมาจากอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ไปลำบวงสรวงนะคะลำบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ กลับมาแล้วมื้อนี้เฮาก็สิได้มาลุยงานต่อให้ไปเบิ่งลุยงานต่อนะคะสิไปจัดฉากดอกไม้นะคะ สิไปจัดฉากดอกไม้นะคะมื้อนี้ได้โอกาสมามื้อนี้แพรวพราวได้มาแต่งหน้าอยู่ร้านนะคะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปกับแพรวพราวนะคะ พี่น้องจะฝ่าวเบื่อฝ่าวห่างฝ่าวห่างหายไปใส่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้ไปไทยแพรวพราวเบิ่งว่าแพรวพราวเพิ่นสิไปงานอยู่ไสนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นสิงามส่ำใดนะคะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งในบ้านนะคะ โอเคนะคะ เจอกันในบ้านค่ะปรเมศกำลังแต่งหน้านะคะ
อย่างอินเทอร์เน็ตงง
ตอนแรกโทรหาแม่ลินเราบอกว่า แม่ลินสร้างแต่งหน้านะ
เออคนนี้เราก็แต่งสวยอยู่
อุ้ยเราแต่งงานเลย แต่ว่ามันฝ่าวพี่ปอนงานหนาถ้ามีขอแกนมือนี่เด้อ เราก็ติดที่แล้วอะ
เราก็ยานละเมียดละไม่ได้แล้วยานแบบสงสัยเราสิยานแบบคนบ่ถึงใจ คุณนะไปโทษทีพะเดี๋ยวนะโทรศัพท์มันหมุนจุลุนจุลุนจุลุนเดี๋ยวมันเป็นหามันอย่างเอา
ไอโฟนไอโฟน
ก็เป็นแบบนี้เลย ว่าคนกลับมาเป็นสอง เห็นหน้าแบบ อันนี้มันแบบสองคิดแบบ เจ้าของก็บ่ได้แบบว่า แต่ฉันก็ยังบอกอยู่ว่า คนดีแม่ คนเบิ่ง40,000คนเนาะมื้อนั้นป้าโทรศัพท์
กล้องอย่างงามเนาะกล้องอย่าง
สิบ่รวยบ่สิบ่เด้
เนาะ เพราะว่าลงไปมันก็เอาคนมาฝากกันไป
แม่นๆรับเชิญก็มี บ่แม่นเพิ่นได้ขายบัตร20,000เดะแล้วคิดเบิ่ง20,000คูณ500เอา อยู่ไสล่ะ
เออ
บ่แม่น30,000
เออแต่บ่ได้มีโชว์หยังให้เขาเดะ มันมีแบบว่า ดนตรีแบบนักร้องเขาแล้วก็มีคอนเสิร์ต
FC FC เขา FC เขาเจ้า เจ้ามัก
โอ้มีแพรวพราวแต่เป็นโต
อะ ค่ะ บ่ฟินก็มีอยู่เวลามื้อนั้น
เออ เมื่อนั้นร้านดอกไม้ตั้งมาแล้วเด้แต่มันก็ออเดอร์หลายเนาะมันก็ปังไปฮอดบ้านได้เลยก็ไปท่าข้าวหนึ่ง หาบัดรถก็หลายบัด ฉันคือว่าจากกัน มุกฮอดเลยฉันใช้เวลา15 นาที ฉันเหยียบแบบฟาดแหม ฉันเบิ่งเวลาอู้จั่งใดฉันก็พากันโทรบอกผัว ไป standby ท่าก่อนเด้อนั่นก็อุ้ยฉันออกมาข้างนอกเธอแล้วฉันก็แบบมันมาก่อนฟ้าว สิเว้าก็เว้าบ่ได้บัดนี้
ใครอยู่มีรับเชิญแน่มื้อนั้นมันบ่เลย
เออ บัดนี้ฉันก็ว่านี่เขาสิเลื่อนโชว์เดะแต่ว่าก็คิดอยู่เดะว่าเอ้า มื้อนั้นมันเลยแล้วตำรวจมากวดเราน่าจะไล่ไปแต่ทุ่มหนึ่ง ก็คิดอยู่เดะแต่ว่าก็บ่ทันมีไผแจ้งหยังมาก็เลยคิดว่าส่ำเก่า
ว่าสิไล่แต่ทุ่มหนึ่งพู้นล่ะพอดีมื้อนั้นน่ะ มันซ้อมหลายคนเพิ่นรับเชิญเขาเจ้าก็ซ้อม เพลง
มันก็ แต่เราจะบ่เคยไปเฮ็ดงานแบบ นั่นน่ะจักเทื่อ
ย้อนช่อดอกไม้พยาบาลฟินแลนด์
เออ หายบักคัก แต่ว่าดอกกุหลาบดอกกุหลาบเมืองนอกก็ยังว่าดอกกุหลาบไทย มีแต่ดอกไทยมีแต่ดอก
ค่ะมีพี่น้อง
เดียว
อยู่กับนุชซี่นะคะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คือได้มากินข้าวอยู่นี่
ผ้าบอล ผ้าบอลมาแต่งหน้างานเนาะ
บ่ได้แม่ไม่ฟัง
มันโดนเนาะเอาไปส่ง
อันนี้แพรรี่นะคะ มื้อนี้แพรรี่สิได้ล่ำแท่นนั่น ได้ข่าวว่าสิได้ล่ำแท่นเพิงน้อยบ่เพิงน้อยสิเป็นหมอแค้นบ่
สลับกันหมอแค่ได้หมื่น
อันนี้ลูกสาวนะคะเพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะ เพิ่นพากันไปวิ่งใหม่ทางอัน
สุดคน
สกลนคร ทางสกลนคร
อย่างเดียวเลย นอนคนอื่นบ่
นะคะพี่น้อง
แต่ว่าอีโดนนอนหัก
เมื่อวานนี้คุณแม่ไปบวงสรวงมา บวงสรวงพญานาคที่จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นให้มาสามโตวแบบเน้นๆเลย สามโตวแบบเน้นๆโนซี่จะได้เดินทางไปไหนนะ
หัวหน้า พยัคฆภูมิสัย
พยัคฆ์ค่ะ
ไปพยัคฆ์แม่นบ่ไปพยัคฆ์นะคะเพิ่นมีงานรับเชิญอยู่โชว์รูมบ่
เริ่มหมด
โชว์รูมรถนะคะมื้อนี้สิได้ไปบ่ได้ไปเต็มวงนะคะได้ไปแค่4คนนะคะ4คนเหรอ4คน ผู้หนึ่งก็สิเป็นนั่นผู้หนึ่งก็สิเป็นสร้าง
เอา
อ๋อผู้หนึ่งเป็นสร้าง อันนี้ผู้หนึ่งเป็นอัน
ไปแลนใหม่
กระต่าย
ไปแลนใหม่
ผู้นี้สิเป็นกระต่าย
จนล่มล่ม
อืม
แลนใหม่
ยังมาหาเว้าบ่ได้แลน
มีแม่แบบกะเพรามึงสั่งกะเพราอะไรยี่อ้วนบ่
ผู้นี้ก็สิได้เป็นอัน
เออกะเพราหมู
คนนี้บอกของหนู
ผู้นี้สิได้เป็นอัน ผู้นี้สิได้เป็นปีศาจจิงจอก
ฮะ
อืม
เออฉันไม่ได้อยากหรอก
มึงถือ
เพิ่นสิได้เดินทางมาแล้วเพิ่นอันนี้นะคะ อันนี้แพรวพราวนะคะ จะไปรับงานที่พยัคฆ์นะคะ
อุ้ยคือหลังซ้ำแท้
เอากะจะเงินได้เงินจาก YouTube นี่ล่ะ
มาดงมาด่า
โอ้ยเนาะ
เงินจาก YouTube แบบสื่อเปย์เจ้าของ แต่ว่าเงินจากตัวกับไปเปย์ภาษาว้าย
โอ้ย
อุ้ยอะไรนี่พูดอะไรออกไป
หาเงินน้ำกันแพรวพราวอย่าเว้าแบบองซี่ถ้าบ่มีคอนวอยกับบ่มีจูนมือนี้อุ๊ย
คืออย่างนั้นแม่
โอเคนะคะ เพิ่นจะได้เดินทางไปแล้ว ไปไปไปเดินทางปลอดภัย
สวัสดีจ้า
ไปแม่ไปแม่
แม่สวัสดีค่ะ
คือมาคือ
คือสิมาบ่ายนมเพิ่นได้
เอาบอกให้หมายถึงก่อนอยู่
เอ็มมากนมเนาะ
อ่ะ
อยู่ในสิบบาท
ทำไมต้องได้วัด
รถจอดอยู่ใส่ละนี่จอดโอ้ย
สี่บายรีบนี้เลย
โอ้ย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ดีนะคะลูกสาว
เดินทางปลอดภัยเด้อนวดขับรถดี
แม่ปอกแล้วแกง
แกงอะไร
ก็รีดเหล่าหลายคน
ๆเอา
ต้องเจอกันอีกสักแมตช์แล้วล่ะ
จ้า
ไปไปบ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวนะ